ครับผมสวัสดีครับโดมวรนาถครับรับบทเป็นรหัสในเรื่องนี้ครับผม
ครับผมเบนอเลิร์ครับรับบทเป็นคนโปรดครับ
อืมในบทของพี่รหัสกับคนโปรดเป็นยังไงบ้างไหนอธิบาย character ของแต่ละคนซิ
อ่ะของรหัสก่อนแล้วกันเนาะ
อ่า
รหัสเนี่ยเขาจะเป็นคนที่มีมาดครับผมขรึมขรึมมีโลกภายนอกเอ้ยโลกส่วนตัวนะครับ
อืม อืมโลกภายนอกเลยเอ๊ะมีโลก
<laughs> มีโลกส่วนตัวนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วในใจเขาเนี่ยเป็นคนอบอุ่นมากแล้วก็
โอเค
หลักๆเลยคือปากร้ายใจดีอะประมาณนั้นเป็นคนแบบไม่ค่อยปากแข็งไม่ค่อยพูดอะไรเท่าไหร่อืม
อืม อืม ในบทของคนโปรดก็เหมือน alert เลยครับแค่ alert คูณพันคูณร้อยไปอีกนะครับเพราะว่าในแต่ละซีนที่เราถ่ายเนี่ยมันต้องใช้
อืม
energy ค่อนข้างเยอะแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยแต่ละซีนอ่ะต้องทำให้ผู้คนรอบข้างอ่ะมีรอยยิ้มมีความสุขอย่างแก๊งเพื่อนเองรวมไปถึงพี่รหัสเองเวลาเข้าซีนอ่ะเราจะทำให้
อืม อืม
เป็นที่จดจำเลยอ่ะเหมือนเสนอหน้าไปอ่ะเฮ้ยพี่รหัส
เสนอหน้าเลยเหรอ
เสนอหน้าไปหาพี่รหัสว่าพี่รหัส
อืม
ดักจีบจริงๆพี่รหัสก็เฮ้ยเป็นใครเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยต้องทำให้เขาเป็นที่จดจำให้ได้
อืม อืม
เรื่องนี้เรียกว่าเป็นต้องเป็นคนแบบเป็นบุกฝ่ายบุกไล่จีบเขาตลอดเวลา
ถั่วต้มเป็นคนชอบรุก
อืม
เป็นคนชอบรุกเพราะว่า อ้าวหัวเราะอะไรจริงๆว่าเป็นคนชอบรุก
<laughs> ครับ
เป็นคนชอบรุกนั่นแหละเพราะว่าในตัวละครของคนโปรดเนี่ยเขาอยากที่จะเหมือนพี่เขาเป็นตัวละคร
ครับ
รหัส
อืม
พี่ปีสี่
อืม
เราเนี่ยชอบพี่ปีสี่เราเห็นเขามาตั้งแต่ปีสามนั่นแหละเรารู้สึกว่าเฮ้ยพี่คนเนี้ย
ปีหนึ่ง
ออร่าจับ
อืม
มีคนจีบเยอะ เราจะทำยังไงล่ะเราอยากจีบอะอยากแบบท้าทายอะ
อยากจะได้
อยากจะได้อะเราก็เลยแบบควักทุกทฤษฎีควักทุกท่วงท่าควักทุก
อืม
อยากได้ต้องได้อะไรอย่าง
กลยุทธ์วิธีอยากได้ต้องได้เลยนั่นแหละไปเสนอหน้าให้เขาดู
แต่ว่าจะได้เป็นคนแบบจีบหรือว่าจะได้แบบจีบอย่างราบรื่นตลอดเวลาไหมต้องรอดู
นะ
อืม
รับรองว่าไม่ราบรื่นหรอกพูดมาขนาดนี้
อ่ะเรียกได้ว่าแบบ คนโปรดก็คือทุกวิถีทางทั้งอ่อยทั้งทุกสิ่ง
อ่า อ่า
ทุกคนต้องเอาสำหรับแฟนนิยายที่เคยอ่านมาแล้ว
ครับ
เราสำหรับเราเราคิดว่าเป็นไงการอ่อยของเขา
คือเรายังไม่ได้เข้าซีนด้วยการแบบเปิดกล้องจริงๆแต่ว่าตอนที่เวิร์กช็อปด้วยกันแล้วก็ตอนใน pilot เนี่ยก็ถือว่าได้อยู่คือแบบฮาอยู่อะคือถ้าเกิดเป็นเราแบบที่ไม่ใช่รหัสนะเราคงขำว่าแบบเฮ้ยไอเด็กนี่มันทำอะไรของมันวะเดินเดินลงบันไดมาแล้วก็แบบโอ๊ยแกล้งเจ็บขาอย่างเงี้ย
ผมส่งแววตาหวานซึ้งไปให้เขา
เออ
เลยแบบเอ้ยแค่ส่งแววตาก็อ่อนละทวยแล้ว
อืม
แบบไหนถ้าพูดแบบนี้แบบอาจจะไม่
อ่ะเรา
อ่ะ
เห็น
ให้คะแนน skill ในการอ่อยของเขา
ให้ skill ให้ skill
แต่ต้องลองดูก่อน
ต้องลองดู
ตรงเนี้ยเลยเนี่ย
มาจงมาจ้าอะไรมาจูบได้ไหม
นี่ไงไปหนึ่งตับ ต้องบอกว่าเขาค่อนข้างพริ้วนะคนเนี้ย ไปได้
เฮ้ย <laughs> มี flashback กลับไปมาจงมาจ้าอะไรมาจูบได้มาเออเนี่ย
มาจุ๊บนี่มาเออ
ช้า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 ๆมองตากันซึ้ง
เราตาหวานซึ้ง มาจงมาจ้าอะไร มาจูบได้มา
หืมหมั่นเขี้ยวจริงๆ
ใจเย็นใจเย็น
แค่นี้ผมส่งแววตาแค่ความพูดหวานๆแค่นี้ก็แบบอ่อนละทวยแล้ว
ว่า เอาความมั่นใจมาจากไหน
ไปเอาความมั่นใจมาจากไหน
อ๋อหมายถึงคนอื่นเหรอ <laughs>
เบนไปเอาความมั่น
ไม่แน่ใจแล้วว่าคนโปรดหรือ
นี่แหละคนโปรดนี่คือมีความมั่นใจสูงมากความมั่นใจในตัวเองสูงมากเพราะว่าเขาเชื่อว่า
อืม เขาต้องได้อ่ะเออ
ใครมองเราอยู่เนี่ยอย่างเงี้ย
คุณนี่ตามพวกผมไปทุกกองจริงๆนะฮะ
เออนะครับก็นั่นแหละอยากให้ทุกคนได้รู้ว่าคนโปรดก็คือเบนซ์อเลนนั่นเอง
อืม งั้นแสดงว่าเบนอะไรคือคนขี้อ่อยใช่ป่ะคะโดม
เฮ้ย
<laughs> จะว่าอย่างนั้นก็ได้อยู่
ว่าไปโดมพูดดีๆ
เราเป็นคนชอบจีบหรือเป็นคนชอบให้คนมาจีบ
เฮ้ยหลอกถามมั้ยเนี่ยแล้วเป็นคนอะไรก็ได้ครับแค่อยู่ด้วยแล้วมีความสุขก็พอครับ
<laughs> อ่า
อ๋อแล้วตอนนี้มีความสุขไหมคะ
มีความสุขมากครับ
แล้วเป็นเขาได้ไหมล่ะ
อืม
เป็นได้
นี่
แค่อยู่แล้วก็เดินไปด้วยกันแค่นี้ก็รู้สึกว่า โอเคแล้ว
ไปไม่ต้องสัมภาษณ์แล้วเดินไปเดินเดินเลยดีกว่า
<laughs> ไม่ต้องเดินดีกว่าแค่ยืนอยู่ก็พอแล้วเออนั่นแหละ
โอเค
แล้วสำหรับตัวพี่รหัสอ่ะเขาเป็นแบบคนค่อนข้าง
อืม
cool เราคิดว่าให้คะแนนความ cool เขาเท่าไหร่
ให้คนในความ cool
อืม
ตอนแรกมองจากเจอกันครั้งแรกก่อนเรารู้สึกว่าเอ้ยเขา cool แน่นอนเพราะว่าเขาเป็นคนเงียบๆเป็นคนตอนอยู่ในเวิร์กช็อปเขาไม่ค่อยพูดไงเรายังไม่รู้จักเขาดีพอเรารู้สึกว่าเอ้ต้องเป็นคนแบบเข้ากับ
อืม
character ดีพี่รหัสต้องใช่แน่นอนพอได้พูดคุยนั่นแหละเป็นคนพูดเก่งเหมือนกัน
อืม
แล้วเป็นคนเข้าถึงง่ายกว่าที่คิด ความ cool ก็ให้สัก8แล้วกัน
โอ้โห
อีก 2ไปเอาในซีรีส์
อ่า
อ่า
ใช่เพราะว่าเราจะเอาใส่เต็ม10ไม่ได้ไงต้องไปโชว์ในซีรีส์
อืม อืม
ชีวิตจริงเหลืออีก2ไว้ให้เล่นกับผมบ้างเหอะไม่อีก2ไว้ให้เล่นกับผมบ้างเหอะ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวมันจะคือ
เดี๋ยวมันจะนิ่งเกินไป
เดี๋ยวมันจะนิ่งกันไปเป็นคนขี้หงุดหงิดอยู่ตลอดเวลาเหมือนพี่รหัสไม่ได้เราต้องคุยกัน
เออ เออ อืม
อ๋อแล้วคุยกันบ่อยขนาดไหน
เฮ้ยก็บ่อยนะเรา
ก็บ่อยอ่ะเรามีกวนเออ
มีกลุ่มไลน์กันเรามีกวนเรา
ไม่มีกลุ่มแยกเหรอ
เนี่ยกลุ่มแยกไง
กลุ่มแยกชวนเล่นเกม
กลุ่มแยกที่
ใช่
<laughs>
มีแค่เรา
โอเคเดี๋ยว
เดี๋ยวสร้างอีกกลุ่มหนึ่ง
ไม่ต้องสร้างเดี๋ยวไลน์ไป
ได้
กันทุกวันบ่อยแค่ไหนอ่ะ
โอ้ยจริงๆเราเกือบทุกวันเลยนะเพราะว่าบทเอยแล้วก็ส่วนใหญ่ไม่คุยเรื่องบทหรอก
เรื่อยๆอ่ะ อืม
<laughs> คุยเรื่องอย่างอื่นมากกว่าเรื่อยเปื่อยนะครับถาม
<laughs> เรื่อยเปื่อย เราก็ปรึกษาอะไรกันอยู่เรื่อยๆแหละว่าแบบสมมุติถ้าเป็นช่วงที่ใกล้จะถ่ายหรือใกล้จะต้องไปเวิร์กช็อปเงี้ยเราก็จะมีการคุยกันเรื่องงานเรื่องอะไรตลอดแล้วก็
ครับ
จริงๆเรื่องงานประมาณสัก 20%
<laughs> เฮ้ยเหมือนจะดีนะเมื่อกี้
<laughs> อีก 80% ก็จะมีคุยเล่นคุยเรื่องบอลบ้างคุยเรื่องแบบไปเที่ยวจะเอ้ยชวนกันไปนี่กำลังชวนกันไปปีนผาอยู่
ใช่มันไปยิงธนูกันเนี่ยไปทำคอนเทนต์ YouTube กัน
เออ อื ม
ยิงธนูเขาแล้วเขายิงที่ใจเรา
ยิงดิ
ปึกเลยนะ
ปึ๊กเลยเหรอ
ปึกเลยนะ
โอ้ยไม่ได้ตุ๊บ
<laughs> ปึ๊กเลย
ไม่เพิ่งเลยโอเคโอเค
แล้วเรามีปรึกษากันไหมว่าอยากไปกินข้าวที่ไหนดูหนังเรื่องอะไรอย่างงี้บ้าง
เฮ้ย
อืม
ดูหนังเรื่องอะไรร่างทรงไหม
ร่างทรงเอ้ยดีหนังดีเขาบอกว่าหนังดี
ดีโอเค ดู Netflix บ้านเราดีกว่า
เอ้ยแอร์เย็นหรือเปล่า
ไปดู Netflix บ้านเราดีกว่า
บอกเขาไปด้วยว่าเรามีหมา
เรามีหมาด้วยนะ
โอ
บ้าน้เราแอร์เย็นหรือเปล่า
ไปดูหมาบ้านเราไหม <laughs> อีเสื้อไม่เอานะไปดูหมาบ้านเราไหม
<laughs>
ขำขำดีนะ ดีนะตั้งกล้องไว้อะถ้าไม่ตั้งกล้องไว้โยกแล้วนะกล้องโยกแล้วอย่างเงี้ย
เนี่ยอันนี้ก็จะตอบคำถามไปนะว่าเบนอเลเป็นคนขี้อ่อยหรือเปล่า
เออ
แล้วเราชอบเขาไหมล่ะ
เอาก็ดีครับน่ารักด
ได้ก็ดีนะ
ี
ไม่ถามว่าชอบหรือเปล่า
ช่วงนี้ก็ดีอะ
ตอบไม่คำถามเหรอ
มีคำตอบแค่ชอบหรือไม่ชอบ
หรือจะพูดตามก็ได้นะ
อ่ะพูดตามพูดตามพูดตามคำบอกเลย
พูดตามว่า
พูดตามคำบอก
ชอบหรือเปล่าชอบหรือ
ชอบ
ชอบเบนจังเลยครับ
ไม่ชอบ
ชอบเบนจังเลยครับ
เฮ้ย
เอ้
เขาขอมาไง
ย
ชอบเขาขอมา
โปรดกับเบนชอบอะไรชอบแบบไหนมากกว่ากัน
อืมชอบที่เอาจริงชอบเขาสองคนน่ะคล้ายกันมากนะทั้งเบนทั้งคนโปรดอ่ะแบบแทบจะถอดออกมาเป็นเหมือนกันเลยแต่แค่คนโปรดเขาจะ energy เยอะกว่าไงล้นล้นแบบล้นเลยอ่ะผมว่าประมาณเบนก็ดีนะคนโปรดอาจจะแบบ
อืม
น่าจะวุ่นวายตลอดเวลา <laughs> อันนี้
ชอบ เบนซ์มากกว่านะครับ
แสดงว่าชอบเบนมากกว่า
อืม
ชอบ
ไม่
โอเ
เบนซ์มากกว่า
ไม่อันนั้นคนโปรดของพี่รหัสแต่อันนี้
ค
อ่า
คนโปรดของโด
เฮ้
เอาอี
ย
อุ้ย
โอเคโอเค
อุ้ย หมดมาทั้งลังแล้ว
ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้ว ครับ ชอบเป็นโดมมากกว่าถ้าเป็นพี่รหัสก็แค่ใน
อืม
character ครับ นี่คือชีวิตจริง
อ๋อนี่ของจริงเหรอ
นี่ของจริงเราต้องอยู่ด้วยกัน
อืม
เออ
อยากได้เขามาอยู่ในชีวิตจริง
แค่นี้ก็อยู่ในชีวิตจริงแล้วครับ
อยากได้คนมาเลี้ยงหมามา
เอ้ยอยากได้เอ้ยอยากมาเลี้ยงหมาบ้านเราปะ
เอ้ยเราอะชอบหมานะ
อ่า
แต่ชอบเธอมากกว่า
เอ้ยยังไม่ทันแย่งเราเล่นทำไม
ไม่คู่อื่นสัมภาษณ์อย่างงี้ปะ <laughs> นี่คือโบ๊ะบ้ากันมากนะครับ
ได้ได้ เอาสิให้เราไง
อ่ะ
เทคสองเหรอ
<laughs>
บอกเราอะชอบหมานะ
กูไปขำก่อนนะ
<laughs> แต่ชอบเจ้าของหมามากกว่า
อ๋อหมาตัวไหนอ่ะ
ทั้งบรูโน่ทั้งบรูคลินนะเต็มไปหมดนะเราชอบทั้งสามตัวเลย
เฮ้ย นี่ detail จำเก่งนะ
อืม
รู้สึกว่าเขาเป็นคนเก็บรายละเอียดเป็นคนใส่ใจนะครับ
แสดงว่าเขาใส่ใจเรานะเนี่ย
เออเขาใส่ใจเรา
เห็นว่าเขามีสามตัวไงกลัวจะเลี้ยงไม่ไหวต้องไปช่วยเลี้ยง
อ่า
เอาเราไปเลี้ยงอีก
หน่อย
อยากลองไหม
คนนึง เลี้ยงหมาเลยเลี้ยงเจ้าของ
ก็เลี้ยงเจ้าของเจ้าของจะได้แบบ happy แล้วมีกำลังใจไปเลี้ยงหมาอีกที
เอ้ยเป็นคนสายเปย์เปล่า
ฮะไปได้อยากได้อะไรอะคุณอยากได้อะไร
เอ้ยอยากถ้าเปย์ไอ้เขาเปย์มาอย่างนี้ต้องเรียกร้องแล้ว
อยากได้อะไร
เปย์เบนไม่พอต้องเปย์หมาด้วยนะ
เออเรียกร้องเลยเรียกร้อง
หมาช่วงนี้กำลังกินอ่ะเรียกร้
<laughs>
องสินสอดเท่าไหร่ดี
สินสอดเลย
เออแฟนๆบอกว่าถามสินสอดผมทุกทุกวันนะ <laughs> ผมก็แบบเห็นแต่สินสอดสินสอด
พอเปล่ามีงบประมาณพอหรือเปล่า
เอาเท่าไหร่
เย้
เอาเช็คมาเดี๋ยวเซ็น
เย้เซ็นเช็คด้วยนะครับ
เป็นเช็คเขาไม่ใช่เช็คเราใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
เซ็นเช็คว่าไม่เอาแล้ว
อ้าวตกลงว่าไงเรียกเท่าไหร่เรียกสินสอดเท่าไหร่คะ
นี่ ผมต้องเป็นคนตีราคาเหรอ
ค่ะ
อ้าวเราเป็นฝ่ายเจ้าสาวไงเราก็ต้องเรียกสินสอดไง
<laughs>
แค่ อยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขก็พอสินสอดไม่ต้อง
เออ ใจแลกใจได้ไหมใจแลกใจ
ใจแลกใจ
เออ
<laughs>
เธอให้ใจฉันฉันให้ใจเธอก็
โอเค
อืม
พอแล้ว
เตรียมขนของไปบ้านเขาได้เลยนะคะโดม
เฮ้ยนี่คือไปร่วมเรือนหอกันเลยเหรอ
ใช
นี่แค่ให้ใจกันเองนะ
่ ใช
อันนี้
่
ไวมาก
ถ้าให้อย่างอื่นนี่ แต่งงานกันไปเลย
ได้
ได้เลยใช่ไหม
ก็เป็นนักขายคนเลี้ยงเลี้ยงอยู่ไงก็เนี่ย
อืม อืม
ก็เขาจะไปช่วยเลี้ยงหมา
ส่งโดมไป
โอเค
ไง
โอเคโอเคอย่างเงี้ยก็งั้นก็ไปเลยวันเนี้ย
อืมไม่ก็บอกแล้วไม่ต้องสัมภาษณ์แล้วไปเลย
ไปเลย เออไปเลย
ไปเลยโอเคแฟนแฟนแฟนเป็นพยานว่าตอนนี้โดมจะย้ายไปอยู่กับเบนเรียบร้อยแล้ว
โอเค
บ้านมีหลายห้องนอน บ้านมีหลายห้องนอนมีพื้นที่ให้โดมเสมอ
ไม่เป็นไรห้องเบนก็ได้
เขาก็อยากนอนห้องเดียวกับคุณหรือเปล่า
เตียงคุณนุ่มหรือเปล่า
เตียงคุณนุ่มไหมถ้าอยากรู้ว่านุ่มไหมก็ต้อง
ต้องลองเงี้ยเหรอ
มาลองเด้งดู
โอ้โหลองเด้งดู
เด้งเตียง
ถ้าเด้งเด้งแรงนี่เตียงจะพังไหมเนี่ย
เราต้องซอฟๆดิ
อ๋อครับซอฟ
เราอย่าไปเด้งแรงเดี๋ยว
ไม่เป็นไรเขาใส่ไปอยู่แล้วเขาซื้อใหม่ถ้าพังอ่ะ
<laughs>
โอเคตามนั้น
เออ
ตามนั้น
โอเคเป็นโอเคตามนั้นเลยเพราะฉะนั้นไม่ต้องติดตามที่จะไม่ต้องติดตามแค่ในซี
ตามนั้นเลย ต้องติดตามต้องติดตามต้องติดตามไม่ได้ไม่ติดตามไม่ได้ต้องติดตามต้องติดตาม
เออ
อ่ะงั้นขายขอขายหน่อยว่าคิดว่าซีนไหนที่แบบน่าขายสุดเลยของคู่นี้
อืม อืม
ซีนแรกเปิดมาก็ว้าวแล้ว
อืมแบบว้าวว้าวว้าว
ต้องว้าวขนาดไหน
คือ หลายคนอาจจะเคยเห็นไปในตัว Pilot Teaser แล้วว่ามีซีนแบบกินป๊อกกี้ตามสูตรซีรีส์วาย
อ่า
แต่ผมบอกว่าอันนั้นอะจริงๆมันยังเป็นแค่แบบน้ำจิ้มอยู่อืม
ผมรับรองว่าดูดดื่ม
แสดงว่าเราไปกินอย่างอื่น
ดูดดื่มอ๋อมีสปอนเซอร์น้ำมา <laughs> ให้เรากินน้ำโชว์
เข้าได้นะฮะ
อ่ะอ่ะขอขายหนึ่งซีน
อืม หนึ่งซีนเหรอเราเอาเราชอบซีนไหน
ชอบซีนไหนอ๋อผมชอบซีนที่ผมตามจีบ
อืม
ผมชอบซีนให้ดอกไม้ เพราะว่าเอ้ยเราให้ใจเขาไปอ่ะเขาอยากจะรับตอบเราไหมเงี้ยเราอยากรู้ความรู้สึกเขา
อืม อืม
เออ
จริงๆอ่ะส่วนตัวโดมอ่ะซีนเนี้ยมัน
ไหว้ศาลแล้วพี่
อันนี้พูดได้ไหมได้อยู่เนาะ
ได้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 
คือส่วนตัวโดมอ่ะซีนที่โดมชอบอ่ะมันอาจจะไม่ใช่ซีนที่แบบว่าเป็น love scene อะไรแต่ว่าที่โดมชอบอ่ะเป็นซีนเกี่ยวกับร้านดอกไม้เหมือนกัน
อ่า
แต่ว่าไม่บอก detail ว่ามันยังไงไปรอดูในซีรีส์ซีนร้านดอกไม้ของพี่ชายกับคนโปรดซีนน่าโดมชอบ
อืม
อ่า
อืม
คือมีความใส่ใจกัน
มันเป็นซีนที่ทำให้เราแบบอ่านแล้วเรารู้เลยว่าแบบเฮ้ยเนี่ยผู้ชายคนเนี้ยเขาแบบรักคนนี้จริงๆอ่ะ
จริงๆจริงๆมันมีหลายซีนที่น่าเล่นแล้วก็น่าที่จะเอามาบอกแต่ว่าเราขออุบไว้ก่อน
อืม อืม ใช่
ซึ่งเราก็ยังไม่รู้หรอกว่ามันจะเป็นแบบไหนเราอยากลองเข้าซีนก่อนแล้วอยากรู้ความรู้สึกนั้นจริงๆณตอนนั้นถ้ามันถ่ายไปแล้วอย่างเงี้ยเออเราอยากรู้ตอนนั้นมากกว่า
อืม อืม
งั้นให้ทั้งคู่ฝากทฤษฎีรักค่ะแล้วก็ฝากช่องทางการติดตามชีวิตรักของทั้งคู่ด้วยค่ะ
เฮ้ยชีวิตรักด้วยเหรอ
ชีวิตรัก
เส้นทางรักของคุณสองคน
เออเส้นทางรักของทั้งคู่
เส้นทางรักโดมเป็น
อืม
<laughs> เอาละเหมือนงานแต่งเลยโดม
เออ อันนี้ก็คือ backdrop ตามงานแต่ง
<laughs> นะครับฝากซีรีส์เรื่อง The Theory Series นะครับทฤษฎีรักนะครับมีทั้งหมด1คู่ครับ
13 ตอน
1คู่ครับ
เอาหนึ่งคู่พอ
มีโดม เบนพอนะครับเส้นทางความรักของพี่รหัสและน้องคนโปรดจะเป็นยังไงจะน่าติดตามแค่ไหนจะพิชิตใจทุกคนได้หรือเปล่า
อืม อืม
ต้องรอดู
อย่างที่บอกเตรียมหมอนไว้สักแบบโหลหนึ่งนะครับเตรียมไว้ฉีก EP ละใบ EP ละใบอืม
12 EP ทุกคนได้ฟินจิ้น มีความสุขมีรอยยิ้มกลับไปแน่นอน confirm ครับ
ครับแล้วก็ใครที่อยากจะติดตามชีวิตรักของโดมเบนนะครับ <laughs> ก็ไปตามได้
นี่เราไปตามน้ำเขาไง
ตามก็เขาชงมาเอาซะหน่อยเดี๋ยวไม่จบสักทีสัมภาษณ์
โอเค โอเค
<laughs> นะก็ตามได้ตามแบบYouTube เนาะ YouTube เราน่าจะมีคอนเทนต์ด้วยกัน
ครับ ครับ
ทางช่อง
เบนเลิศ Official ครับ
แล้วก็โดโบนา Channel ครับผม
แล้ว IG ทั้งคู่ล่ะคะ
บีเบนเลิศครับ
ครับแล้วก็ ddome_w ครับผม
ฝากกด follow ด้วยนะครับ
ได้กดทีเดียวพอนะ
ฝากติดตามนะคะเพราะว่ากำลังหาสินสอดอยู่
เอาอีกละ <laughs> สินสอดไม่จบบอกว่าใจแลกใจก็พอ
ใช่
ใจถึงพึ่งได้
อืม
เออ
ชุ
พึ่งได้ป่ะ
ฮะ
พึ่งได้ฮะ
มาลอง
โอเค
เออ
แค่อยากจะซบอิงไหล่ใครสักคนน่ะ
เออ โอเค
หลายผมยังว่างนะ
เฮ้ยไหล่ผมยังว่าง
อืม
อกแต่อกเขาว่างนะ
อืม
เอ้ยว่างหรือเปล่า
มาเอา service หน่อย อ่ะโอเคแค่นี้ครับจบ cut cut cut